สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับ จัดทรงรองล้อมางามๆครับ สีสันเงาฉ่ำครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ หนึ่งจุดหก ออโต้นะครับ Chevrolet Optra นะครับ ปี สองพันเจ็ด สภาพสวยๆเลยครับ ใครที่ชอบและสนใจหารถไว้ใช้งานนะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ คันนี้จัดให้ในราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ดูรถทดลองขับที่คลองเก้าปทุมธานีนะครับ สนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ สวยมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ จัดทรงลงล้อมางามๆครับ เราไม่ค่อยได้เจอเชฟโรเลตแต่งสวยๆสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้พื้นๆเบาๆนะครับ ลงแค่ล้อเฉยๆนะครับ ไม่ได้ทำเครื่องหรือตกแต่งอะไรที่มันจะดัดแปลงนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยสมบูรณ์น่าใช้มากๆนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ในราคาแบบนี้ไม่ถึงแสนได้รถปี สองพันเจ็ด นะครับ มีเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ ต้องเรียกว่าครบเครื่องเลยครับสำหรับ Optra ตัวนี้ ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ อยู่บ้านไกลโทรเจรจาสอบถามนะครับ จะส่งให้ถึงหน้าบ้าน รับประกันว่ารถไม่หายแน่นอนนะครับ ไปดูตรวจสอบได้เลย สวยสมบูรณ์ เช็คให้ทุกระบบใช้งานได้ทันทีนะครับ หลายคนอาจจะกังวลนะครับว่าเชฟโรเลตไม่อยู่ในเมืองไทยแล้วจะใช้แล้วจะซ่อมยังไง อ่า เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับใน Optra ขับหรือเชฟโรเลตขับยังมีกลุ่มคนที่ใช้งานอยู่เยอะครับ แล้วก็มีอะไหล่แน่นอนครับ มีช่างมีศูนย์นะครับ แค่ศึกษาและหาว่าแถวบ้านเรามีอู่หรือเปล่า และอู่เก่งๆ อะไหล่ถูกๆเขาหาได้ที่ไหนนะครับ เข้าไปศึกษาได้ในแฟนคลับครับ เข้าไปที่ Facebook ของ Optra ขับนี่แหละครับ ท่านก็จะได้ข้อมูลเรื่องราวการซ่อมบำรุงการแบ่งปันประสบการณ์จากคนที่ใช้งานอยู่จริง อะไหล่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่ง ในนั้นมีหมดครับ แต่ตัวนี้สวยครับ ถ้าใครชอบและสนใจนะครับ รถเดิมๆ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ หาไว้ใช้งานคุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับ ผมนำเสนอนะครับ นานๆจะเจอสวยๆนะครับ จริงๆแล้วเชฟมีลงมาขายเยอะมากเลยครับ แต่ไม่ค่อยได้นำเสนอมาให้ชมสักเท่าไหร่ ก็ถ้าจะเจอสวยๆจริงๆถึงจะจัดมาให้ชมนะครับ ลองเช็คลองชมตรวจสอบดูได้ครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รูปร่างหน้าตาของเชฟก็จะประมาณนี้นะครับ ภายในก็ยังดูใหม่มากๆนะครับ ใช้งานเป็นประมาณสัก สองแสนห้า สองแสนหก นี่นะครับ ก็ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ อย่าลืมนะครับ บ้านไกลโทรเจรจาสอบถามจะส่งถึงหน้าบ้านได้ครับ สำหรับพี่คนนี้ก็คัดรถดีเช็ครถสวยมาส่งต่อนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับ กับรถสวยหน้าเดิมจัดทรงมาให้เรียบร้อยแบบนี้ ชื่นชอบถูกใจเน้นโทรเจรจาสอบถามไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ รถสวยรถดี Chevrolet Optra หนึ่งจุดหก ออโต้ ปี สองพันเจ็ด